ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หาจับปลาในรถเกี่ยวเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ เกี่ยวนา พี่สาวเด้อจ้าเด้อ มาลุ้นเบิ่งหมานบ่หมานกะมาหา <laughs> เออ มาเคลียร์เฟืองนะ <laughs> แฟนคลับทุกผู้ทุกคน มา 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 มาหาปลาในรถเกี่ยวเบิ่งสิหมานบ่เด้อจ้าเด้อ มา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน ไปลุยต่อ ได้กบตัวหนึ่งแล้วเด้อจ้าเด้อ มาแล้ว มาแล้ว เกี่ยวข้าวได้กบ ว่าจะมาเอาปลาข่อนพี่น้อง ปลาที่ในตามรถเกี่ยวนะเฒ่าเนาะ
จ้า นำฮอยรถเกี่ยว สวัสดีครับ สองเทื่อพี่น้อง
นี่พี่น้อง รถเกี่ยวแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่อยู่มาเบิ่งปลาในอันนี้รถ อ้าว <laughs> นี่พี่น้อง นี่ มาจับปลาในรถเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่น้องนั่น เอาตะดอก <laughs> นั่นเด้อพี่น้อง มา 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 เออ ปลา ปลา นี่รถเกี่ยว เห็นบ่พี่น้อง รถเกี่ยวข้าวมาหานี่ เห็นบ่ นี่ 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 ดี ดี ดูเถอะ พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง มา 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 หาซอยกัน มา น้ำบ่มี นั่นพี่น้องเห็นบ่ ตาทองกำลังลุยอยู่ นี่พี่น้อง โอ้ย เฒ่า นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ยัง
หา พี่น้อง มา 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 มาลุยด้วยกันเด้อจ้าเด้อ
แต่ป้า
พี่น้อง เห็นบ่
แต่ป้าแซวอยู่
มา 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 พี่น้อง เห็นบ่
น่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
เหยียบลงแป้
รถมันเหยียบแป้หมดเลยพี่น้อง หากะยาก น้ำมันบกหมด มา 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 สวัสดีจ้า ยายสิลุยเอง ครับแม่พ่อ พี่น้องเนาะ
เปลี่ยนมือเด้อ ลูกสาวบ่ฮู้งม <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไหยาย ไหยาย นี่ นี่ เนี่ย ยาย นั่น นั่น ในมือ ในมือ นั่น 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 เออ
อุ้ย มันถืกรถเหยียบเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ ป๊าด พี่น้องนี่ นี่ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง หลายหลาย
แม่ ยังตาทองหายังทางนั้น ไหตาทองหุ่น ไปหาทางหุ่น ตาทองว่า พี่น้อง ไห พี่น้อง
ไป
งมเข้าไป ไป งาม พี่น้อง อยู่จังไส อยู่จังไหนตาทอง
ลวกป้าพี่น้อง
น้ำอยู่ตรงไหนเขา
น้ำก็อยู่บ่อง
น้ำอยู่ในนาทงน้อย เปิดน้ำให้น้องแน่ ไอ้ตาทอง นั่นนี่ตาทองจับเอา จับเอาพี่น้องเอ้ย ห้องน้าทองอยู่ไส
ห้องนาน้อย
เพราะว่าหยังนั่น อยู่ทางพุ่นไหม เพราะเขียด เขียดพุ่น อุ้ย พุ่น นั่นแหละ ไปทางพุ่นแหละ ลองเตะเบิ่ง เห็นบ่ เพราะว่าเขียดเด้ หายจ่อยพี่น้อง จากนั้น มีโตใดบ่ กบนะ อุ้ย ยาย
ได้แล้วปลาค่อ
โอ้ จักสิถ่ายทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย ตาทอง
นี่ มา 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 ได้หลาย ได้หลาย
พุ่น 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 ตาทอง อ๋อ ตาทองสิไปปูข้าว ปูดัง ไว้เทข้าวเนาะจ้าเนาะ ไว้ตาก ให้ยายหาผู้เดียวเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายมาใหม่ เออ เดี๋ยวตาทองมาใหม่ อุ้ย เพิ่นมา
นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่
นี่
มา มาพี่น้อง มาลุยนำกันเด้อ
ยายคือหมานแท้
นี่ เห็นบ่นี่
นี่
ปูก็มี
โอ้ย I love you you love I บ่ฮู้เลยปลาค่อคือปลาเข็ง
พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วยายก็มาหา มาพี่น้องเนาะ นี่ ปูก็เอา เอาทุกอย่างที่กินได้เด้อจ้าเด้อ นี่
นั่น
ไปล่ะ จับบ่ทัน จับ หาย หัวหู รถก็ขอโทษขออภัยเด้อ อย่าหาคนรถ นี่ พี่น้อง นี่ พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มา มา เอาคนละคุเลยกับตาทอง เขาจะได้หลายกว่าไผ นี่ พี่น้อง หมาน หมาน
แม่นแล้ว ขอตาทองจับใส่ก่อน นั่น นั่นในมือ
เออ พี่น้อง เห็นบ่นี่
นี่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
บ่ทัน นี่พี่น้อง นี่
ไหน
นี่
ไปเบิ่งในตาทองยายเลิศอีกล่ะ
นี่
ยายเลิศคุ้มเอิญ เอ้ย ยายจาไมก้าไปล่ะ
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ วิ่งไปวิ่งมา ป๊าด แม่เหยียบเอาตัวนี้
ก็สิแม่นตัว
นั่น นั่น อู้ หาบ่หมดเด้อพี่น้อง หาบ่หมดเลย
เออ เสียงรถ เสียงรถกำลังเทข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กำลังเทข้าว เดี๋ยวเพิ่นนะ
ไอ้มันมีหาหมดแล้วนะ เห็นบ่ เออ นั่น ใส่ในกัน เทใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนื้อกบไว้ต่างหาก นี่พี่น้อง นี่ปลาข่อเห็นบ่ นอนอาหลาเลย เอาจับ นี่
ยาย เห็นอีกบ่นี่
หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง
หาไปเรื่อยๆ นะ
เนาะ มันก็ นี่ เขียดอีนาก็มี มัน
ลุยต่อไป
นี่กะปูก็มี พี่น้อง เออ เออ ปู นี่มือ นี่ มัน
เสด็จ บ่ตัดเด้อพี่น้อง
นี่ มัน น้อง นี่ พี่น้อง
เรื่อยๆ ล่ะ ไป พอกลับแล้วว่ายาย
เนาะ ได้หลายอยู่
มันๆ อยู่พี่น้อง
นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ยายก็สิจบคลิป
เดี๋ยว
เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
นี่เบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่กบ นี่กบอยู่หม่องนี้ ถุงหนึ่งเอาไว้ในคุอีกคุหนึ่ง
สองคุเนาะพี่น้อง
สองคุ อ้าว
เสื้อแขนยาวเลย มื้อนี้ยายมาลุยเลย ยายเผาแห้ง ยายก็ได้หลายอยู่เนาะพี่น้อง ยาย
ก็สิจบคลิป
มาหาปลาข่อนในรถเกี่ยวไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ และยายเลยที่เสมอมา และยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ